สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับผม Gotex หนึ่งเก้าแปดเก้า อีกแล้วนะครับอยู่ที่ทุ่งนาโกเทคเช่นเดิมนะครับวันนี้แสงแดดไม่มีเลยนะครับเป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะครับเมื่อวานก็หวยออกไปนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกหวยรางวัลรัฐบาลนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ไม่ถูกหวยก็สู้กันต่อไปนะครับคุณผู้ชมนะนี่บรรยากาศนะครับฟ้าฝนตกแต่เช้าเลยนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับก็มาถ่ายบรรยากาศถ่ายภาพให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเมื่อเช้าฝนก็ตกมาแต่เช้าเลยครับคุณผู้ชมครับออกไปไหนไม่ได้เลยผมตื่นมาก็นึกว่าแต่ยังไม่สว่างนะครับที่ไหนได้มาดูนาฬิกาก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วปกติเจ็ดโมงกว่านี้จะมี แดดแสงแดดอ่อนๆแสงแดดออกมาแล้วนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมมาที่ทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้เอาปุ๋ยมาใส่ที่ทุ่งนานะครับนี่ก็เดินใส่ตามทุ่งนาเลยนะครับที่เคยถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเสร็จแล้วนะวันนี้ผมไปเจออะไรบางอย่างนะครับผมผมไปเจออะไรบางอย่างในทุ่งนานะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมก็มาเจอเห็ดนะครับน่าจะเป็นเห็ดที่เขาเรียกว่าอะไรนะเห็ด เห็ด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 อ่า เห็ดฟางเห็ดปวกนะครับ นะนี่ เห็ดปวกนะตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มี นะครับนี่ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรมางัดแงะมันก่อนนะนะ นี่นะครับก็เพื่อนสมาชิกนะครับทางเลวัตนะครับครัวเฮียเลนะก็แนะนำมาว่าต้องเก็บเจอแล้วต้องเก็บเลยถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวพวกแมลงมันมากินนะครับ นะ ครับผม เดี๋ยวไปหา อะไรมางัดแงะนี่เจอแล้ว นี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการเก็บเห็ดกันนะครับที่นาโกเทคนะครับคุณผู้ชมนะเห็ดนาโกเทคนะครับลองดูซิว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> อร่อยแน่นอนรับรองนะครับเพราะว่า ทุ่งนาของเราไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดเลยนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับก็ใช้เป็นวัตถุอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะงัด โคนๆมันนะ งัดมันขึ้นมาเลยนะครับนี่โอ้ นี่ก็มีอีก นะ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะครับนี่อันนี้อันใหญ่นะ อันใหญ่มันทะลุดินขึ้นมาโผล่จากดินขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวจะงัดมัน ดูสิรากมันไปถึงไหนเอารากมันด้วยนะครับรากมันรากมันก็กินได้โอ้โหใหญ่มากเลย ฮะเลวัตคุณพลาดแล้วนะ <laughs> เลวัตนะครับก็เป็นพรรคพวกเพื่อนกันเป็นหัวหน้ากู้ภัยนะครับที่สมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับคุณผู้ชมครับก็ เพื่อนกันนะก็เวลามีเห็ดมีอะไรก็บอกหน่อยนะนะจะได้มาเก็บมาหานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อย จะเก็บเป็นเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ไม่ค่อยจะหาเป็นนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับก็ทำเป็นบางอย่างนะครับนี่อันนี้อีกโอ้ยแมงกินแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับแมงก็เข้าไปกินแล้วนะ นะครับคุณผู้ชมครับนะ เก็บไปก่อนนะโอ้ โอ้โห รากยาวมากโอ้โหสุดยอดมากเลย มีอีกหรือเปล่า นะ เห็ดนาโกเทคนะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากเลยแสดงว่าตรงนี้มันเคยมีเชื้อเชื้อเห็ดนะครับ อ่า เอาโอเคดี นะครับเดี๋ยวเราจะลองหารอบๆมันมีหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ได้ สามสี่ หัวแล้วนะเดี๋ยวจะลองดูรอบๆน่าจะมีอีกนะ มีอีกหรือเปล่านะครับลองหาดูก่อนนะครับ นะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ อยู่โซนอีสาน นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับในวิถีอีสานแล้วก็ในการหาเห็ดนะครับ ใครที่เคยไปหาเห็ดนี่ก็เดินเข้าป่าไปก็คงจะสนุกสนานนะครับตามวิถีไทยบ้านตามวิถี ชาวอีสานนะครับผมก็หาเก็บเห็ดกิน นะครับเก็บเห็ดขายทำรายได้สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับนี่ ก็มันจะออกอยู่แถว ปวก จอมปลวก ไม่ใช่ดิ มันไม่มีปวกมันเป็นโพนโพน โพนนะครับ อ่า ก็เดินดูสักหน่อยนะครับ นะก็ถ่ายบรรยากาศนะครับวิถีไทยบ้านนะครับคุณผู้ชมครับนะ วิถีไทยบ้านวิถีอีสานนะ ก็ได้เห็ดสามสี่เอ๊ะตรงนี้อัน อันแรกนะครับที่ ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปที่มัน เป็นหัวแบบนี้หรือรอให้มันโตก่อนนะ หรือจะเก็บมาเลยอ๋อเก็บมาเลยก็ได้นี่ว่า โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับผมได้เห็ดนี่เดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมได้ดู <laughs> นะอุ้ยนี่ยังเลอะดินอยู่เลยนี่สุดยอดมากเลยเห็ดมีแต่ตัวใหญ่ๆมากเลยมีแต่อันหัวใหญ่ๆนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เรียกว่าหัวหรือว่าเรียกว่าดอกนะเอาดอกดอกดอกนะครับคุณผู้ชมครับนะ อ่านะครับนี่ก็เป็นเห็ดนาโกเทคโอ้เปื้อนมือนะขออภัย <laughs> นะก็ เอาไว้เท่านี้นะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับในวิถีชนบทวิถีไทยบ้านนะครับเสร็จแล้วเห็ดมันเกิดในทุ่งนาของผมนี่ก็ถือว่าธรรมชาติสุดยอดมากแล้วนะครับสารเคมีไม่ได้ใช้ใช้เป็นวัตถุอินทรีย์นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปผลิตคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ